ไปการันตีแรกมันจะเข้าเลทไปก่อนนะตรงนี้ ไอ้บอย ผมสัมผัสได้เลยอันนี้ลูกชายผม นั่น
こんにちは。アビディアのも。
โอเค ขอร้อง
私はディシア。
ขอร้อง
あんたの雇いたがってた傭兵だ。
เนาะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็วันนี้เรากลับมาสุ่มกาชากันอีกแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วฮะเราสุ่มไปร่างของ Neuvillette ไป เรียกได้ว่าแตกยับพอสมควรแต่ก็ได้สู้นะฮะ รอบนี้เรากลับมาลองอีกตู้หนึ่งฮะเป็นตู้ที่หลายๆคนก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็เกลือหนักเช่นเดียวกันก็คือตู้ของ Kazuha ฮะ มาดูกันว่าไอ้บอยของเราจะออกดีหรือเปล่าฮะ แล้วก็เช่นเคยเลย ผมสุ่มใน ไอ ดี ดองโรจากร้านค้าปากิรีโลเนาะใครอยากจะสุ่มแบบผมมันๆฮะ ก็ไปซื้อกันได้ที่ร้านปากิรีโล แล้วก็มาวัดกันได้ฮะ ว่าใครจะดวงดีมากกว่ากันเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูกันที่ตู้กาชากันเลยดีกว่านะฮะสำหรับใครที่ตามหา ไอ ดี โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปากิตีโล ทางร้านมี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกม Star Rail โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ไอ ดี ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ไอ ดี ให้กับเพื่อนๆฮะ สูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็ว และก็ง่ายดายมากฮะ เพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย สำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายร่างคลิปนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ตู้กาชาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว เช่นเคยฮะ หกหมื่นกว่าเพชรกับอีก เก้าสิบเอ็ด โลลุง รวมไปถึงตู้ถาวรด้วยอีกร้อยกว่าโลฮะเบสเสร็จแน่นอนฮะมูลค่าประมาณเดิมเลยประมาณ แปดหมื่น เพชรได้ รอบนี้เราจะมาลองตู้คาสึบอยกันบ้าง เหมือนเดิมเราจะล้างเกลือตู้โนเอลฮะ ค้างแบบนี้ ก็ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรมันโหลดตัวใหม่ มันโหลดสี่ดาวตัวใหม่อะดิ นี่ไงมันโหลดตัวใหม่โถ่เอ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรล้างเกลือล้างเกลือไม่มีอะไรพูดเยอะพูดเยอะไปไปไอ้บอยไอ้บอย ลูกชายเราคุยกันง่ายอยู่แล้วฮะผมบอกเลย จริงๆ คือกับ Neuvillette ผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจในตู้นี้มากว่าผมจะ ชนะขาด อ๋อบอย ซี หก นะ วันนี้ที่เราตั้งใจเล็งกันเอาไว้นะฮะ คือเราอัดยาวๆบอย ซี หก เลย เท่าไหร่ละสามสิบเนาะ อย่างนี้แหละ แรกๆมันก็จะแบบ เครื่องยังไม่ติด อ่าเครื่องยังไม่ติดเครื่องยังไม่ติดมันแบบมันแบบ มันจะไม่มีอะไร อืมมันเหมือนจะทองแต่มันไม่ทองว่ะอะไรวะ เครื่องยังไม่ติดเครื่องยังไม่ติด การันตีแรกอาจจะแบบไม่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 มีอะไรวือหวาอาจจะเข้าเลทไปก่อนอะไรเงี้ย ไปการันตีแรกอาจจะเข้าเลทไปก่อนนะตรงนี้ไอ้บอย ผมสัมผัสได้เลยอันนี้ลูกชายผม นั่น
こんにちは。アビディアの森所属のレンジャー長、
โอ้ยบอยเหมือนกันคนละบอย
ティナリだ。雨林の生態系や乳林者の安全を守るのが仕事さ。
อันนี้มันติ๊กบอยนะฮะอันนี้มันติ๊กบอย
初めての人はアビディアの森サバイバルガイドを読んで、
คนละบอยกัน แล้วอันนี้ไม่ใช่ลูกชายผมนี่
特に食用。
เลนมันโหดมากเลนมันโหดมากตัวชารอบเนี้ย <laughs> ผมโดนก่อนตลอดเลยอะ แต่ผมมั่นใจว่าผมจะกลับมาได้ฮะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ไง ไม่เอานะอย่าเกลือนะขอร้อง มันกลับมาไม่ได้แล้วไงมันมันหลุดอย่างเงี้ย <coughs> สามสิบ สี่สิบมาเร็วหน่อยได้ปะ สี่สิบได้ไหม โอ้โหเหมือนจะโดนว่ะทุกคน เอาแล้วดิ เครื่องติดแล้วตอนนี้ร้อนแล้ว ตอนนี้นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วฮะ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้ว โหโดนไปการันตีแรกฮะร้อยหกสิบโลหน่อๆเลยดิ โอ้มีทางเดียวต้องเบิ้ลแล้วล่ะ ต้องเบิ้ลอ่ะต้องเบิ้ลต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล Kazuha สองตัว โดนการันตีฮะโดนการันตีอันนี้ <coughs> ตัวแรกมาก่อนฮะ โอเค
雨降り風の中、
ลูกชายลูกชายอาจจะมีดื้อไปบ้างแต่หลังๆลูกชายจะกลับมาเป็นคนดี
刀を持ちて裸足で歩く。
เบิ้ล เบิ้ล โอ้โหไม่เบิ้ลเว้ย ถ้าที่เหลือนี้ไม่หลุดเลยมันก็อาจจะดีฮะมันอาจจะโอเคขึ้น หรือไม่อาจจะโลต่ำ สิบ ยี่สิบ เฮ้ยวันนี้มันช็อตแปลกๆว่ะมันไม่มีหวือหวาเลยอะตอนนิวเวเลตมันยังทรงดีกว่านี้นี่ ผมจำได้ มันไม่แย่ขนาดนี้ นี่มันภัยพิบัติ โอ้สี่สิบแล้วห้าสิบแล้วโอ้โหมันภัยพิบัติของแท้เลยล่ะ ถ้าผมหลุดอีกนี่ของแท้เลยฮะ ของแท้เลยฮะ ไม่มีก๊อปเลยฮะเกลือของแท้ฮะเกลือเกรดเอ โอ้ยการันตีอะดิ อ่าหนักหนักหนักขอร้อง ขอเหอะไอ้บอย อย่าทำกันแบบนี้ ขอร้อง
私はディシア。
ขอร้อง
あんたの雇いたがってた傭兵だ。
no อย่าทำกันแบบนี้
さて、どんな依頼があるんだ？
โอ้โห
喧嘩か？
それとも護送か？
แต่เอาจริงนะถ้าวัดกันตามสถิติแล้วตอนผมกด
言ってくれればどんなことでもやるぜ。
ใน live stream เนี่ย คือตู้ไอ้บอยแม่งเกลือกว่าจริงๆฮะ ตู้ไอ้บอยแม่งงัดสุดอะไม่มีใครรอดฮะ มันขึ้นสุดลงสุดเลยนะ คือมันขึ้นสุดลงสุดเลยนะ มันมันมันไม่จะไม่แถมผมหน่อยเหรอ โอ้โห ไม่แถมว่ะเฮ้ย เสียงแห่งความสิ้นหวัง เออ เอาหน่อยดิ กลับมาไว้หน่อยดิ เออ มันต้องมีอย่างนี้บ้างฮะ โอ้โห เกลือขนาดนี้มันต้องมีบ้างอ่ะ สิบยี่สิบโลอะไรเงี้ย เมื่อกี้ก็อาจจะถือว่าแถมเดย่าไปค่อนชั่ว โอ้ย กลับมาได้กลับมาได้ แต่ยังดีไม่พอนะ ซี หนึ่ง เอง ผมว่าอย่างนี้ไม่พอ ต่อเลย ดวงกำลังมาแล้ว ดวงกำลังเข้าข้างผมแล้ว ผมกลับมาแล้ว ยี่สิบโลได้อีกไหม ผมผม come แล้ว comeback คือมันมันไม่มีใครหรอกที่จะหลุดสามครั้งติดอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ คนอะไรมันจะเกลือตู้กาชาสามครั้งติด อย่างมากก็สองครั้งแล้วครั้งที่สามมันต้องเข้าแล้ว จากทฤษฎีของเรา โอ้แต่มันลึกว่ะ คือตอนตอนที่มันไอ้นี่มันลึกอย่างเดียวเลยอะสุดเลยอะมันแปดสิบเลยนะเนี่ย โอ้โห อันตรายครับผม ใครไม่แน่ ผมบอกเลยฮะ หนีไปฮะ หนีไปก่อนฮะ มา <coughs> ที่สอง อย่างน้อยที่สองต้องมา ไม่อยากพูดเยอะแล้ว เดี๋ยวแตก ยิงเงียบๆไว้ดีกว่า เดี๋ยวมันมา โอ้โห เจ็บปวด โอ้โห ผู้ใช้ไฟอีกแล้ว โอ้โห มันเป็นอะไรกันเนี่ย ผมโดนอีกแล้ว รอบที่แล้วโมนาล่อไปสองนะฮะ รอบนี้เดย่ามันมาหนึ่งแล้วนะ มัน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 ส่อแววแปลกๆแล้วเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่นะแบบนี้ มันไม่ใช่แล้วอาการันตีฮะ ผมเอา Kazuha กลับมาก่อนแล้วกันเฮ้ย หนีไปคำเดียว หนีจากตู้นี้ไปซะ ไม่ไหวจริง หลอกหลอน โอ้โห เอาไม่อยู่ มันเป็น rate เดิมจริงๆเหรอ มันใช้ rate ตู้กาชาที่เรากดกันทุกครั้งจริงๆเหรอนี่ ฉันชักเริ่มไม่แน่ใจแล้ว มันแปลกๆนะ โอ้โห ตีสองยังไม่ได้เลยฮะท่านผู้ชม เฮ้ย หกหมื่นเจ็ดหมื่นเพชรตีสองยังไม่ได้เลย นี่ขนาดเมื่อกี้เข้าเร็วนะเนี่ย นี่ถ้าเกิดเมื่อกี้ตอนเดย่าตัวแรกไม่เข้าเร็วนี่ผมบอกเลยว่าละเอียดเลยฮะ แตกละเอียดเลยฮะ ปั่นละเอียดเลยฮะตอนนี้ <coughs> โอ้โห ถามจริงมันคนละฟ้าก็เหวเลยตอนนิวเลตผมยังได้ทั้งสี่ห้านะขนาดเป็นเกลือ อันนี้นะ Kazuha แน่นอนฮะมันจะเบิ้ลไหม <coughs> ไม่น่าเบิ้ลอ่ะ ใช่ตัวสุดท้ายโอ้โหอ่ะเราล้างเกลือก่อนแล้วกันผมว่าเราล้างเกลือหน่อยแล้วกัน คือคือคือคราวที่แล้วอ่ะไอไอโมนามันก็ ซี สองที่ตู้เนี่ย <laughs> อย่าบอกนะ ว่าผู้ใช้ไฟคนนั้น เขาจะสองที่ตู้นี้เหมือนกัน ฮะ คงไม่หรอกมั้ง มันเปอร์เซ็นต์ยากอยู่นะที่มันจะออกได้อะ เอ้ยมาไวมาก่อนแต่เป็นใครอะ ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ตู้นี้ โอเคเอาควิลล่าไปฮะ ไม่มีอะไรเป็นอาวุธเป็นอาวุธไม่มีอะไร ไม่ได้ซีไม่ซี ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็เหลือหน่อยก็ใส่ให้สุดเลยฮะ เอาควิลล่าล้างเกลือไปฮะ มันออกอีกทองได้ปะ โลต่ำ แต่เราก็ไม่ได้หวังกับตู้ถาวรแล้วนะก็เปิดได้เล่น ซึมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อ่ะไปไปไปลุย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 เลย ตู้ Kazuha อันนี้หลุดได้แล้วนะฮะ โหไม่คิดจะออกก่อนจริงๆว่ะ ไม่มีความคิดนั้นอยู่ในอยู่ในตู้กาชาตู้นี้เลยฮะกับการออกก่อนฮะกับการเบิ้ลก็ไม่มีฮะ แปลกดีสามสิบ โหนพุชนะบาปก็ไม่ช่วย บาบาปที่มีเรามีเยอะเกิน โอ้โหบาบาร่าก็ล้างคำสาปไม่ได้ฮะอันนี้ โอ้โหบาบาร่ารัวๆโอ้โห ลึกจัดการันตีดีอย่างนี้ <coughs> การันตีฮะการันตี ขอร้อง ขอร้อง อย่า ให้ผมเข้าเลทสักครั้งเถอะ นะ เพชรผมหมดแล้ว ขอสักครั้งนะไอ้บอยนะ มันจะมันคงไม่ได้ยากเกินไปหรอก ใช่ไหม นะ โอเค โอ้โห ผมใช้ถึงสี่ทองเมื่อเข้าเลท ขนลุกเลยเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลยนะ พูดแล้วก็ขนลุกฮะ <laughs> เจ็ดหมื่นแปดหมื่นเพชรสี่สาม แล้วมาหวังอะไรกับสี่หกอะครับ หรือหรือจะมาเลยอีกทีนึง โอ้ไม่มาฮะไม่มา ห้าสิบหกโลสุดท้ายอาจจะได้แต้มเกลือมาแลกเป็นหกสิบโลอ่ะหกสิบโลสุดท้ายฮะไม่ถึงการันตีด้วย Yes sir มันเครื่องแรงตอนท้ายอะครับผมมันเป็นคนแบบเครื่องติดตอนท้ายอะครับ เออมาที่สองตัวติดไปเลยเบิ้ล เครื่องมันแรงตอนท้ายครับน้องๆยังไง เครื่องบูดหรือเปล่า โอ้ โห บูด โอ้ยบูด โอ้โหยับนูยับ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  น่วมน่วม คือหลุดโอ้โห ขนลุกอะฮะ ตู้นี้เปิดไปขนลุกไป มึงน่ากลัวจัดแม่งหลุดทุกช็อต ทุกช็อตทุกฉากเลยฮะโอ้โห ฉีฉีอีก ไปสิ้นหวังละสิ้นหวังละไป ผมไม่หวังอะไรละ จะหวังอะไรได้อีกไหม กับสี่สิบโลที่เหลือจะสามารถหวังได้ไหม ไม่สินะ สิ้นหวัง สิ้นหวังว่ะทุกคน โอ้ my god สุดท้ายแล้วฮะ สุดท้ายแล้ว <laughs> No สู้สุดใจ สู้สุดใจไม่ได้ว่ะโลสุดท้ายคิดคิดว่ามันมีปาฏิหาริย์ปะ ปาฏิหาริย์หนึ่งโลก็เสียวได้อะ โอเคจบ ก็ ยับครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับไฮไลท์การเปิดกาชาทั้งหมดเลยในคลิปนี้เรียกได้ว่าแตกละเอียดไม่มีชิ้นดีฮะเพราะว่าผมได้ Kazuha เนาะมาอยู่เพียงแค่ ซี สาม เท่านั้นถ้าเทียบตอนนิววิเลจเนี่ยผมบอกเลยว่าพี่นิวเนี่ยแม้จะเกลือมากๆนะฮะยังไปถึงห้าแต่คือ Kazuha คือได้แค่สามเท่านั้นแล้วโหหลุดลึกหลุดยับคือละเอียดนะฮะเดย่าก็มา ซี หนึ่ง ฮะติ๊กก็มาอีกแล้วก็ชีฉีก็มาอีกแล้วก็ลึกมากๆมูลค่าผมเสียไปนี่ประมาณ แปดหมื่น บวกบวกเพชรได้ฮะได้มาเท่านี้ก็บอกเลยว่าน่ากลัวมากสำหรับตู้กาชาในรอบนี้ฮะก็เช่นเคยใครอยากจะซื้อ ไอ ดี มาลองสุ่มแล้วก็มาวัดดวงกับผมนะฮะว่าใครจะดวงดีไหมหรือจะเกลือเหมือนกันไหมก็ไปซื้อกันได้ที่ร้านปากิตีโลนะฮะแล้วก็มาคอมเมนต์มาแชร์มาบอกกันได้นะฮะสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมเลยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย